อกอีกสักหน่อยก็งาม นี่ก็ผักกาดขาว นี่ก็ออกดอกแล้วพี่น้องดู ปลูกปุ๊บออกดอกปั๊บ เพราะต้นแก่มันมาปลูก <laughs> อันนี้ผักชีลาวกำลังขึ้น นี่มะเขือซื้อมาเมื่อวาน ซื้อวันที่เจ็ดมาปลูก ตลาดนัดวันที่เจ็ดมา ก็กำลังงาม นี่ฝรั่งฝรั่งพี่น้อง ได้ขายอยู่นะฝรั่ง สุกแล้วก็ขายแก่แล้วก็ขายโลสามสิบ ฝรั่งจากสวนเจ้ตุ่มพารวยนี่โอ้สุดยอด ไม่พอขาย ออเดอร์เพียบ เนี่ยซื้อมาปลูกใหม่ อันนี้เขาบอกพริกกะเหรี่ยง กินทั้งปี นู่นวัวนอนอยู่นู่นเดี๋ยวไปเดินไปดูวัว จะมอดไปตรงไหนล่ะพี่น้อง ลอดลวดน้ำไปตรงไหนล่ะ เอ้านี่มีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง นี่ก็ซื้อมาปลูก กำลังติดดอก มะกอก มะกอกน้ำเนาะ เรียกมะกอกน้ำ ไปค่ะ พาโดมไปดูวัวก่อน มอดไปตรงนี้แล้วพี่น้อง ค่อยจะมอดได้ไหมเนี่ย รอดลวดน้ำได้ไหม รอดได้ไหมได้ไหมได้ไหม แก่แล้วมันก็รอดยากนะ มันไม่เหมือนวัยรุ่น ค่อยรอดแล้วนะพี่น้อง ลืมให้ดูสะเดาตัวนี่พี่น้อง วัวมันนอนพักผ่อนอยู่กินอิ่มแล้วมันก็นอนช่วงเช้า ดอกสะเดาก็งามนะนุ่น อยากสะเดากันไหม เออ แต่นี่เริ่มจะแก่แล้วยอดออกแล้ว ช่วงปีใหม่ต้นนี้จะเป็นช่วงปีใหม่ อันนี้ก็ดอก ดอกเริ่มแก่แล้วตรงนี้ดอกเริ่มแก่แล้ว เออวัวมันมาชนไอ้นี่ขาดหมดเลย ชนเชือกลวด พาโดมไปดูวัวก่อนนะเพื่อนๆไม่ต้องเฝ้านะคะแว้นต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาโดมดูวัวก่อน ดูตรงนี้แหละดูใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมันลุกให้มันนอนพักผ่อนก่อน ปล่อยแต่เช้าไง ถ้าปล่อยแต่เช้ามันก็จะลุก เดี๋ยวขยายให้ดูเด้อ เพื่อนๆก็แว้นต่อได้เลยเด้อเนี่ยกำลังนอน สามัคคีกันนอนอยู่เนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน กาซากับพี่นานครสวัสดีค่ะวรรณลีกับบุกมาทักทายนะนานคร นานครคุณวรรณลีสวัสดีครับ นานครก็สวัสดีนะครับนากาซา วรรณลีก็สุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะคะ โอ้เมื่อยขี่จักรยานมาก็เมื่อยเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงมันจะไม่ชัดเท่าไหร่ใช่ไหม เดี๋ยว ไปด้าน ที่ตุ่มมันอยากเข้าใกล้อยากให้มันนอนพักผ่อนแต่เราไปเข้าใกล้แล้วมันจะลุก นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เหลือไม่เยอะเหลือเจ็ดตัว แปดตัว แปดตัวตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กเกิดใหม่ได้สอง สามอาทิตย์นี้แล้วมั้ง ขอบคุณค่ะให้ดูแล้วเด้อโดม โอ้โห เลยครึ่งชั่วโมงมาแล้วเนี่ย ที่จุ่มขึ้นไม่นานนะ งั้นขออีกสามนาที อ่ะ ลุกขึ้นแล้ว แม่บัวงามลุกขึ้นแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์